ลูกผักหวานป่า เป็น เป็นลูกสุกเหลืองๆแบบนี้ เราจะเอามาเพาะ นี่นะครับอันนี้จะเก็บมาเพาะ ตอนมาอยู่นี่ที่นี่ใหม่ๆสัก ประมาณยี่สิบปีเนี่ยอยากจะเอามาเพาะมากเลยแต่ไม่มีต้องไปหาซื้อเขา ลูกหนึ่งก็ประมาณเริ่มแรกกับบาท เพาะเป็น เป็นหลายร้อยเป็นพันลูก กว่าจะเพาะให้งอกได้นี่ เสียลูกผักหวานไป เป็นพันนะครับเป็นพันลูกแต่ตอนนี้สามารถทำได้แล้ว ตารอดก็ ถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้งอกได้ แต่ก็มีต้นที่ที่เพาะไปแล้วทำให้ ให้เกิดลูกเนี่ยครับจะเกิดจากต้นที่เคยเพาะไปเอาไปปลูกแล้วจะได้ลูกตัวนี้ ซึ่งต้นที่มีลูกกับต้นตัวเมียหายากนะครับ สุกเมื่อเรา ได้เก็บลูกลงมาจากต้นเราต้องมา เอาเนื้อออกจากเมล็ด แล้วก็ทำให้สะอาดเหลือแต่เมล็ดข้างในอย่างเดียว วิธีการที่จะ เพาะเม็ดผักหวานเมื่อเราได้ลูกผักหวานมาจากต้น เราเก็บลงมาแล้วลูกสุกเหลืองแบบนี้ เราก็ จะต้องมาเอาเนื้อออกจากเมล็ดและล้างทำความสะอาด อันนี้เป็นขั้นตอนแรก เมื่อเรา ขั้นแรกขั้นแรกเราก็ต้องเอาเนื้อออกโดยการ บี้ออกจะบี้ออกด้วยมือมันมันเหนียว ต้องเราผมใช้วิธีนี้เลยครับ เท้าคลึง มันเยอะ จะใช้คลึงแบบนี้ก็ได้ อาจจะดีกว่าเหยียบ มันร่อนออกไปเรื่อยๆ เอา เอา เนื้อ ออกจากเมล็ด พอเรา พอเราเอาเปลือกออกแล้วล้างให้สะอาดประมาณนี้ เหลือแต่ เม็ดข้างในประมาณนี้เราก็จะเอา ไปผึ่งลมไว้ให้แห้ง นี่นะครับ เราจะเอาไปผึ่งลม นี่นะเราเราก็จะไปผึ่งลมไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ ประมาณคืนถึงสองคืนให้แห้ง